มาค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับเซลล์ฟอร์ดยัยลูกหนูนะคะ จะพามาชมในรุ่น Wildtrak by Turbo นะคะ ค่าตัวของเขานะคะจะอยู่ที่ 1,199,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะมีดียังไงบ้างเรามาเดินมาดูกันเลยค่ะ ค่ะ มาดูกันนะคะว่าตัวรถรุ่นนี้นะคะ ด้านหน้านะคะเขาก็จะมีกล้อง 360 องศานะคะมาให้ด้วยค่ะ ตัวไฟนะคะเป็นไฟMatrix LED นะคะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบ LED ค่ะ นะคะว่าตัวรถนะคะมีอะไรกันบ้างค่ะ ในรุ่นนี้นะคะก็มีกล้อง 360 องศานะคะ ตัวไฟนะคะเป็นไฟ LED ค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายค่ะ มีไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะมีตัวลากจูงนะคะ อยู่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ2จุดนะคะ เรามาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะมีตัวคิ้วล้อนะคะ3นิ้วค่ะ ตัวล้อแม็กนะคะจะอยู่ที่ขอบ 18 ค่ะ ไปดูด้านบนกันนะคะ ในรุ่นนี้นะคะก็จะมีราวหลังคานะคะ จากโรงงานค่ะ แล้วก็มีบันไดข้างแบบนี้นะคะ มาดูด้านหลังกันค่ะ ในรุ่นนี้นะคะมีโลบาร์มาให้ด้วยนะคะ จากโรงงานค่ะ แล้วก็มีบันไดข้างแบบนี้นะคะ ค่ะในรุ่นนี้นะคะมี roller shutter นะคะ อยู่ที่ 50,000 บาทค่ะ จะได้ไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลูกหนูจะเปิดให้ดูนะคะ อันนี้คือเบามากเลย มาดูด้านในกันค่ะ ด้านในนะคะก็จะมีปลั๊กนะคะ นี่ ตัวกด การใช้งานนะคะจะมีปุ่มอยู่ด้านข้างนะคะ เวลาเรากดปิดนะคะ ก็กดได้เลย ก็จะปิดอย่างนี้ เอาไว้สำหรับบังแดดฝนได้เลยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ คุ้มมากเลยค่ะในราคานี้ แล้วก็ปิด แล้วก็จะมีตัวกล้องอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะจะเป็น LED ค่ะ มีกันชนท้ายนะคะ มาดูด้านหน้ากันค่ะ ค่ะ มาดูภายในกันนะคะ ภายในรถนะคะเป็นพวงมาลัยนะคะ ไฟฟ้านะคะ ตัวเบาะนะคะเดินได้เป็นสีเหลืองค่ะ จะเขียนคำว่า Wildtrak แบบนี้นะคะ แต่งเพื่อให้ความดูสปอร์ตขึ้นนะคะ ตัวเกียร์นะคะเป็นเกียร์ 10 สปีดค่ะ เบาะในรุ่นนี้นะคะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะเป็นไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ ตัวพวงมาลัยนะคะ สามารถปรับได้ 4 ทิศทางนะคะ ดึงหน้านะคะ แล้วก็อันนี้แล้วก็กดลงแล้วก็ดึงขึ้นค่ะ หน้าจอนะคะจะอยู่ที่ขนาด 12 นิ้วค่ะ จะใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ตัวแอร์นะคะก็คือจะปรับได้ 2 ด้านที่นั่งนะคะ ก็สามารถมีชาร์จแบบไร้สายได้นะคะ ในรุ่นโทรศัพท์ Android หรือ Apple CarPlay นะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับที่ลูกหนูพาชมใน Wildtrak ในรุ่นนี้นะคะ ถ้าใครสนใจยังไงติดต่อสอบถามกับลูกหนูได้เลยนะคะ ไปก่อนค่ะ